สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง License ของ Robotstudio Robotstudio นะครับ เป็นโปรแกรมลิขสิทธิ์ของทาง ABB สำหรับผู้ที่อยากจะลองเล่นลองใช้งานแต่ไม่มี License นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมออกมาแล้วใช้แบบ Trial ได้เป็นเวลา สามสิบ วัน ส่วน License แท้นะครับ สามารถเปิดโปรแกรมพร้อมกันได้ถึง ร้อย เครื่องกันเลยทีเดียว แต่มีข้อแม้นะครับว่าทุกเครื่องจะต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันกับเครื่องแม่ ถึงจะสามารถใช้โปรแกรมได้ บางท่านนะครับอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าผมต้องการเอาโปรแกรมไปใช้ที่บ้าน หรือสถานที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ในวงแลนเดียวกันกับเครื่องแม่ และไม่ใช่แบบ Trial จะมีวิธีไหนบ้าง มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งครับ คือวิธีการยืม License และคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนถึงการดึง License ของ Robotstudio รวมถึงการยืม License ให้สามารถออกมาใช้งานโปรแกรมนอกวงแลนได้ด้วย ครับผม ต่อมานะครับ เป็นวิธีการดึงและการยืม License ของ Robotstudio นะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่โปรแกรม Robotstudio ก่อนครับ พอเปิดหน้าต่างโปรแกรมเสร็จนะครับ ให้เราสังเกตแถบทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่า Option ให้เราคลิกที่ Option เลยครับ จะขึ้น Pop up หน้า Option ขึ้นมานะครับ และสังเกตที่ General นะครับ เลือกคำว่า Licensing ครับ พอเปิดหน้าต่างของ Licensing มานะครับ ให้กดไปที่ Activation Wizard หน้าต่างของ Activation Robotstudio นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับ License ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลง License แท้ของตัวแม่ หรือจะเป็นการยืม License หรือจะเป็นการดึงแบบ Trial นะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการดึง License นะครับ แล้วก็ยืม License ให้เรามาสังเกตที่ Network License นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ แล้วกด Next ครับ อ่ะ เราเข้ามาในหน้าของ License Server นะครับ หน้าของ License Server นี้นะครับ จะมีช่องให้เอาไว้ใส่ Hostname หรือ ไอ พี address ของเครื่องแม่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่า การที่เราจะใช้งาน Robotstudio ได้นะครับ เราต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันกับเครื่องแม่ ก่อนที่เราจะใส่ ไอ พี ของเครื่องแม่ลงไปนะครับ ผมจะบอกถึงวิธีการทำให้เครื่องเราเป็นวงแลนเดียวกันกับเครื่องแม่ก่อนนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าใครทำเป็นแล้วก็สามารถข้ามไปดูถึงการดึง License ได้เลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ ต่อมานะครับ ให้เราเลือกมาที่ Setting ของอินเทอร์เน็ตนะครับ พอขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เลือก อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ Change Adapter Option สำหรับเครื่องไหนนะครับที่ต่อสายแลนกับเครื่องแม่อยู่นะครับ ให้เราเข้ามาที่พอร์ตอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ แล้วก็คลิกขวา Property แล้วก็เลือก Internet Protocol นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Fix เป็น ไอ พี ที่สามารถ fix ได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเครื่องเครื่องแม่เรานะครับ เครื่องแม่เราเป็น หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง จุดหนึ่ง นะครับ โอเค Subnet Mask ถ้าเครื่องแม่เราเป็น หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เครื่องเราก็ต้องเป็น ไอ พี อะไรก็ได้ครับ ที่เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง แล้วก็ สอง ก็ได้ครับ หรือ สาม สี่ ห้า หรืออะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่หนึ่งที่ทับกับตัวแม่นะครับ ไม่งงนะครับกับขั้นตอนนี้นะครับผมอ่ะสมมติผมใส่สองไปก่อน แล้วกดแท็บเพื่อเลือก Subnet Mask ครับ แล้วกดโอเคอ่ะแล้วก็เลือกโอเคครับสำหรับเครื่องผมเครื่องนี้นะครับ ผมเชื่อมต่อกับเครื่องแม่โดยใช้ Wi-Fi นะครับ อาจจะไม่เหมือนกับเครื่องของหลาย ๆ ท่านนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีผลแตกต่างอะไร เหมือนเหมือนกันครับแล้วก็ปิดหน้า Setting ไปครับปึ๊บมาที่หน้าของโปรแกรมเรานะครับ ครับสำหรับที่ใครยังไม่รู้นะครับ ว่าเราจะหา hostname หรือ ไอ พี address ได้จากที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ปิดตรงนี้ไปก่อน ผมสมมุติว่าเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องของเครื่องแม่นะครับ ที่มี license อยู่นะครับ ให้เราเข้ามาที่ This พี ซี เลือกเข้าที่ Property ครับ สังเกตตรงนี้นะครับ Device name ตรงนี้ เราเอา device name เนี่ยครับ ของเครื่องแม่เข้าไปลงไว้ที่ license server ของเรานะครับ สมมุติว่าผมได้ device name ของเครื่องแม่มาแล้ว ผมได้ device name ของเครื่องแม่มาแล้วปุ๊บ ผมเอามาใส่ที่ license server ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดที่ finish อันนี้คือ device name ของเครื่องแม่นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ finish แล้วมันจะขึ้นว่าให้ restart ตัวโปรแกรม เราก็ restart ไปโอเคปิดนี้ไป โอเคนะครับ เราจะมาเช็คกันนะครับว่าเราได้ license จากเครื่องแม่หรือยังนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Option นะครับ แล้วก็ General ไปที่ Licensing ครับ Activation Wizard สังเกตที่ Network License นะครับ ในตอนแรกนะครับจะมีอยู่แค่ช่องเดียวที่เราสามารถเลือกได้อพอเราใส่ device name ของเครื่องแม่ไปแล้วปุ๊บ เห็นไหมครับ เรามันจะเพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกัน เราไปดูที่ช่องแรกก่อนนะครับ ช่องแรกความแตกต่างนะครับ ที่ License Server นะครับ ด้านหลังนะครับ จะขึ้นว่า Server is online ก็คือเราได้เชื่อมต่อกับเครื่องแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ทำแล้วขึ้นว่า server is offline นะครับ จะมีอยู่สองกรณีครับ คือ หนึ่ง วงแลนนะครับ คือตอนที่เรา fix ไอ พี กันตอนแรก อาจจะผิดพลาดหรือสายแลนที่เชื่อมต่อนะครับนั่นคือ หนึ่ง กรณี สอง นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ device name ของเครื่องแม่นะครับ อาจจะตัวอักษรอาจจะผิดไปนะครับ ให้เราสังเกตถึงตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราขึ้น server is online นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ license ของตัวแม่ได้แล้ว นี่นะครับ Robotstudio License หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วัน ก็คือได้ license จากตัวแม่แล้ว แต่ต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ มันก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถยืม license ออกไปใช้งานนอกวงแลนได้นะครับ ขั้นตอนนะครับ ให้เข้ามาที่ Option เหมือนเดิมนะครับ แล้วเข้าที่ Licensing ครับ แล้วก็ Activation Wizard แล้วก็เลือกที่ Network License นี้นะครับ แล้วก็มาเลือกจุดที่ สอง ก็คือการ check out หรือการยืมออกไปนะครับ หรือ check in คือเอา license ที่เรายืมออกไปครับ เอามาคืน ให้เรากด next เข้าไปครับ อันนี้คือเรายังไม่ยืม license ออกมานะครับ เลยจะมีอยู่แค่ check out เท่านั้นนะครับ โอเค เราก็เลือก check out เราบอกว่าให้ใส่วันนะครับ ที่เรา check out ออกไป ตัว check out นะครับ หรือวิธีการยืมนะครับ เราสามารถยืมได้สูงสุดแค่ เก้าสิบ วันนะครับ ผมก็ยืมสูงสุดเลย เก้าสิบ วัน หรือ สาม เดือนนะครับ แล้วกด finish กดโอเคครับ แล้วก็ restart โปรแกรมสักหนึ่งครั้ง แล้วเข้าใหม่ครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูตรงที่ license นะครับ มาแล้วครับ Robotstudio License นะครับ แปดสิบเก้า วัน ก็คือนับจากวันที่เรายืม license ไปนะครับ แล้วก็ แปดสิบเก้า วันข้างหน้า ถ้าเราอยากจะดูนะครับว่าเราจะหมดวันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับ ให้เราเข้าที่ Option เหมือนเดิมครับ Licensing ครับ เราก็เข้าที่ตัว check out เนี่ยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ข้างล่างนะครับ ด้านล่างจะมีบอกว่าจะมีบอกวันว่า หมดวันไหนนะครับอ่ะอย่างเครื่องนี้นะครับ จะหมดวันที่ หมดวันที่สิบนะครับ เดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เวลาบ่ายสาม สี่สิบสองนาทีนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ถ้าเรายืมไปแล้วปุ๊บ แล้วเราจะเอามาคืนนะครับ หรือจะมาถอด license ออกนะครับ ก็ตรงนี้ครับ นะครับ check out จะไม่มีแล้ว เพราะเรายืมไปแล้ว เราจะมี check in แทน ก็คือการเอาคืน เอา license เข้ามาคืนตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค ผมยังไม่คืน ผม cancel ไปก่อน โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ดึง license นะครับ หรือยืม license เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ใช้ดูนะครับว่า license สามารถใช้ได้หรือเปล่า เราก็ create แพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ โอเค ผมก็เลือก เอ บี เป็นพันร้อย เลือก controller ครับ โอเค ต่อมาเข้าเข้าไปที่ controller นะครับ ดึง Flash Pedant เรามาลองดูปุ๊บปรับเป็น manual Enable ครับ สามารถใช้งาน robot ได้แล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ วิธีการดึง license แล้วก็วิธีการยืม license นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยหรือไม่ทันนะครับ ก็สามารถ inbox เข้าไปที่เพจของ Gemetics ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ